สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่ม สิบเอ็ด ตอนที่ สามร้อยยี่สิบหก มุ่งหน้าสู่ดาวคลื่นคราม จักรวาลจำลอง อ่าวนบดารา เกาะเขามังกรดำ หลัวเฟิง หง และเทพอัสนี ทั้งสามนั่งล้อมวงอยู่บนโต๊ะหินบนดาดฟ้า มีจอภาพล่องลอยอยู่เบื้องหน้า บนจอภาพแสดงข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับการเข้ารับการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดแห่งจักรวาล การทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดแห่งจักรวาล ล้วนดำเนินการภายในภาคภพเจ้าแคว้น ในภาคภพเจ้าแคว้นนั้น นอกจากอันตรายต่างๆ ที่แฝงอยู่ในภาคภพนั้นแล้ว อันตรายที่ใหญ่หลวงกว่าคือ มาจากสมาชิกที่เข้าร่วมการทดสอบคนอื่นๆ การปล้น สังหาร เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คนอื่นมีสิทธิ์แย่งชิงวัตถุทดสอบที่ได้มา หลัวเฟิงอ่านข้อควรรู้ไปจนขมวดคิ้ว ผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบขั้นฝึกฝึกหัด หากเป็นคนหน้าใหม่ในระดับดาวฤกษ์ขั้นสองหรือขั้นสาม ทางที่ดีให้รวมทีมกับดาวฤกษ์ขั้นแปดหรือขั้นเก้า เช่นนี้แล้ว เมื่อเผชิญกับการปล้นชิง อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสต่อต้านหรือหลบหนีได้ ข้อห้ามเด็ดขาด ระดับดาวฤกษ์ขั้นหนึ่ง ขั้นสอง หน้าใหม่รวมตัวกัน ไม่กี่คน ต่อให้โชคดีได้รับวัตถุทดสอบก็จะถูกคนอื่นแย่งชิงไปได้ หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีอ่านข้อสังเกตแล้วต่างก็มองหน้ากันอย่างจนปัญญา ที่แท้ส่วนที่อันตรายที่สุดกลับเกิดจากผู้เข้าร่วมการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดคนอื่นๆ เทพอัสนีส่ายหน้าอย่างอับจนปัญญา ในใจคนสุดอย่างคาด หงสำทับ ยิ่งดียังดีที่พวกเราพาข้าทาสมาด้วยสองคน หลัวเฟิงรับรู้ถึงแรงกดดันที่จะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากนัก พร้อมทั้งแต่เริ่มออกเดินทาง เพื่อเป็นการป้องกันเรื่องยุ่งยาก หลัวเฟิงจึงได้พาข้าทาสระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้ามาด้วยสองคน จากที่เขาได้ซื้อข้าทาสระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าไว้จำนวนหนึ่ง สองคนนี้ คนหนึ่งเป็นนักจิตตานุภาพ อีกหนึ่งเป็นนักรบ เป็นสองคนที่มีความโดดเด่นมากที่สุด ข้าทาสระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้ากลุ่มนี้ ได้รับการถ่ายทอดวิชาสำนักอุกกาบาตทมิฬเบื้องต้นจากหลัวเฟิง ในเมื่อเป็นข้าทาสก็ต้องก็ไม่ต้องกลัวการทรยศ ปปถาย่อมไม่ขัดขวาง หากดาวฤกษ์ขั้นแปดหรือขั้นเก้าร่วมกันเป็นทีม เทพอัสนีหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า พอดีเลย เรามีผู้ช่วยมือดีสองคน อืม งั้นเราก็ไม่ต้องหาคนมาร่วมทีมแล้วล่ะ หงเองก็หัวเราะ ร่วมทีม มันไม่มีกฎห้ามเป็นหลักประกันว่าคนที่ร่วมทีมจะเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องการแทงข้างหลังนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากใจที่สุด หลัวเฟิงกับพวกนับว่าโชคดี มีข้าทาสระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าสองคน สามารถตั้งเป็นทีมห้าคน และเป็นทีมที่มีความสามัคคีอย่างยิ่ง ในจักรวาลอันไพศาลนั้น ปกติถ้าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน หรือมาจากดวงดาวเดียวกัน ต่างก็จะมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกัน เพราะเผ่าพันธุ์มนุษย์ในจักรวาลนั้นมันมีมากเกินไป จำนวนดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิตก็มากจนเหลือคณานับ พ่อ พ่อครับ ดูอะไรอยู่หรือ หลัวไห่เด็กน้อยที่สวมชุดออกศึกวิ่งกระโดดเข้ามาหา กำลังยุ่งอยู่ มา มาหอมพ่อซักฟอด หลัวเฟิงวิ่งเข้าไปหา อุ้มลูกขึ้น ในคืนวันนั้นหลัวเฟิงกับพวกนั่งยานอวกาศไปจากดาวกล้วยไม้ขาว การจดทะเบียนขอเป็นนักผจญภัยครั้งแรกนั้นจะต้องไปยังที่ทำการสมาพันธ์นักรบรับจ้างในโลกความเป็นจริง ต้องได้ฐานะของนักผจญภัยก่อน ถึงจะลงสมัครทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดได้ จุดหมายของหลัวเฟิงและพวกคือดาวมังกรน้อย สิบวันให้หลัง ที่ทำการสมาพันธ์นักรบรับจ้างแห่งจักรวาลบนดาวมังกรน้อย เป็นป้อมเหนือเมืองแห่งหนึ่ง หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีทั้งสามกับข้าทาสดาวฤกษ์ขั้นเก้าอีกสองคน เดินเข้าไปข้างใน คนเยอะจริงๆ หลัวเฟิงชื่นชม เรียกว่าคนเป็นหนอนเลยดีกว่า เทพอัสนีชักรู้สึกตาลาย ผู้คนจำนวนมากเดินเข้ามาในสมาพันธ์นักรบรับจ้างแห่งจักรวาล เกินกว่าแปดในสิบมาเพื่อลงทะเบียนเพื่อเป็นนักผจญภัย พวกหลัวเฟิงทั้งห้าก็อยู่ในกลุ่มนี้ พากันไปเข้าแถวร่วมกับมนุษย์ในเผ่าพันธุ์อื่นๆ การลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ เป็นอันเรียบร้อย บัตรนักผจญภัยนี่หรือบัตรนักผจญภัย เทพอัสนีชูบัตรที่มีอยู่ในมือ อย่าทำหายล่ะ ทำใหม่มันยุ่งยากมาก หลัวเฟิงยิ้มบอก ไป เราไปยื่นขอรับการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดกัน คนมาลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยมีมากที่สุด แต่คนที่มาลงทะเบียนรับการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดแห่งจักรวาลมีน้อยกว่ามาก หลัวเฟิงกับพวกเรียกว่าไม่ต้องเข้าแถวเลย นักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นสอง นักรบระดับดาวฤกษ์ขั้นสอง นักรบระดับดาวฤกษ์ขั้นหนึ่ง นักรบระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้า และนักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้า พวกเธอมีคุณสมบัติยื่นขอรับการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัด ขอให้ชำระค่าสมัครคนละหนึ่งหมื่นเหรียญมังกรดำ ดีมาก นี่เป็นรายละเอียดการเข้ารับการทดสอบของพวกเธอ เอาไปอ่านกันเองนะ หลังจากที่เอาบัตรนักผจญภัยของหลัวเฟิง หง เทพอัสนีทั้งห้าไปรูดแล้ว หมายเลขของพวกเขาทั้งห้าก็ได้เข้าสู่ระบบการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดแห่งจักรวาลเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเข้าร่วมการทดสอบ หลัวเฟิงกับพวกรีบหาบาร์แห่งหนึ่งเข้าไปแล้วสั่งเครื่องดื่มมานั่งดื่ม พร้อมกับค่อยๆศึกษารายละเอียดของการทดสอบ เข้าไปสู่ดาวคลื่นคราม ในภาคภพเจ้าแคว้น หาศิลาเขาวายุให้ได้สามลูก เขาเดียวของแรดเหล็กเขาเดียวหนึ่งเขาแล้วมอบให้กับเจ้าหน้าที่ของสมาพันธ์นักรบรับจ้างที่รออยู่ทางออกของภาคภพเจ้าแคว้น ก็จะเท่ากับสอบผ่านการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัด และกลายเป็นนักรบรับจ้างฝึกหัดแห่งจักรวาลอย่างเป็นทางการ มันแตกต่างจากการผจญภัยทั่วไป ภารกิจนี้มักจะคัดคนจำนวนมากออก มันต้องไม่ง่ายอย่างแน่นอน เทพอัสนีพึมพำ จากนั้นก็หัวเราะขึ้น ศิลาเขาวายุ เขาเดียวของแรดเหล็กเขาเดียว เกิดย่อมจ่ายเงินหาซื้อมาจากข้างนอก แล้วอ้างว่าหาเจอก็เรียบร้อยแล้วไหม ต้องอ่านตรงนี้ หลัวเฟิงพลิกพลิกไปถึงหน้าหกของคู่มือ ศิลาเขาวายุเป็นหินชนิดหนึ่งที่มีเฉพาะในภาคภพเจ้าแคว้น มีคุณสมบัติเฉพาะของภาคภพนี้เท่านั้น ส่วนเขาเดียวของแรดเหล็กเขาเดียวที่เป็นอสูรที่ถูกเลี้ยงอยู่ในภาคภพเจ้าแคว้นนั้น เป็นเขาที่มีการทำเครื่องหมายโดยคนของสมาพันธ์นักรบรับจ้าง ทำภารกิจเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ ของที่ใช้ในการทดสอบก็จะถูกเรียกกลับคืน ถ้ามีคนลักลอบเอาออกมาขาย จะถือว่าส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสมาพันธ์นักรบรับจ้าง ถูกพบเข้าก็จะยกเลิกวิธีการทดสอบหัวข้อนี้ ส่วนคนที่ลักลอบซื้อขายก็จะถูกสังหารโดยตรง พวกหลัวเฟิงทั้งสามกับบอดี้การ์ดอีกสองคนกำลังหารือถึงภารกิจการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดแห่งจักรวาลที่กำลังเริ่มขึ้น คุณทั้งห้า พวกคุณทั้งห้า บุรุษร่างผอมอย่างยิ่ง แต่มีใบหูใหญ่โตเดินเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้มเต็มหน้า พวกคุณทั้งห้าเตรียมจะเข้าร่วมการทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัด ใช่หรือไม่ เอ๋ หลัวเฟิงกับพวกหันไปมอง การทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดในเขตแดนเขามังกรดำนั้นจะจัดขึ้นบนดาวคลื่นครามในภาคภพเจ้าแคว้น ทางผมนี้มีรายละเอียดแผนที่ของภาคภพนั้น แล้วยังมีบันทึกประสบการณ์ของเหล่าผู้อาวุโสที่เคยสอบผ่านนักรบรับจ้างฝึกหัดมาแล้วมากมาย ชายคนนี้กระซิบบอก ถ้ามีของพวกนี้ โอกาสสำเร็จจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเป็นอย่างน้อย แผนที่รายละเอียด ประสบการณ์ หลัวเฟิงมองหน้าชายร่างผอมคนนี้ ราคาเท่าไหร่ เทพอัสนีถาม ไม่แพงหรอก ชุดละหนึ่งร้อยเหรียญมังกรดำ ชายร่างผอมรีบตอบ ยังว่าไม่แพงอีก ถ้าห้าสิบเหรียญมังกรดำก็เอามาหนึ่งชุด เทพอัสนีต่อรองทันที ตกลง ชายร่างผอมรับปากรวบรัด บนดาวมังกรน้อยนี้หลัวเฟิงกับพวกได้หาซื้อตำราที่ให้ข้อมูลมาแล้วชุดหนึ่ง พอเอามาเทียบกันก็พบว่าแผนที่เป็นอย่างเดียวกัน แต่ประสบการณ์ที่บอกเล่ามีความหลากหลายมาก แต่พออ่านๆไป หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีก็ต้องลอบตกใจ ภาคภพเจ้าแคว้นนี้เมื่อผ่านไประยะหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง บนดาวมังกรน้อย หลัวเฟิงซื้อชุดเกราะรบระดับสอง อาวุธพลังงานดั้งเดิม และอาวุธจิตตานุภาพขั้นสองให้กับบริการทั้งสองคน อาวุธจิตตานุภาพขั้นสองราคาหลายพันล้านเหรียญมังกรดำขึ้นไป แต่อาวุธที่ตัวเองใช้ยังเป็นอาวุธจิตตานุภาพขั้นสามระดับล่างเท่านั้น อาวุธที่บริการทั้งสองใช้ก็คงได้แค่อาวุธขั้นสองระดับกลาง อาวุธขั้นสองสำหรับระดับดาวฤกษ์ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว จากนั้นพวกหลัวเฟิงทั้งห้าก็โดยสารยานอวกาศออกจากดาวมังกรน้อย ตรงไปยังดาวคลื่นครามที่มีชื่อเสียงใหญ่โตกว่าดาวมังกรน้อย ดาวคลื่นครามถือเป็นดวงดาวที่มีความสำคัญอยู่ในทำเนียบร้อยอันดับแรกภายในเขตปกครองของจักรวรรดิเขามังกรดำ เจ้าของดวงดาวนี้เป็นเจ้าแคว้นคนหนึ่ง แต่ว่าเจ้าผู้ครองดวงดาวไม่ได้อยู่บนดาวคลื่นครามในตอนนี้ อ่าวกู้ เทียหนานเหอ ตั้งแต่นี้ไปพวกเธอทั้งสองจะเป็นสมาชิกคนสำคัญยิ่งในทีมของพวกเรา หากเจอใครมาปล้นชิง พวกพวกเราทั้งสามก็ต้องพึ่งพวกเธอ ภายในห้องควบคุมยาน ทั้งห้าอยู่พร้อมหน้า หลัวเฟิงกำลังมองบอดี้การ์ดทั้งสองด้วยรอยยิ้ม พวกเขาคือข้าทาสที่พามาด้วยในครั้งนี้ รูปร่างหน้าตาใกล้เคียงมนุษย์โลก อ่าวกู้เป็นนักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้า รูปร่างผอม สองแก้มสองแก้มตอบ หนึ่งเดียวที่แตกต่างจากมนุษย์โลกก็คือมีเกล็ดสามเหลี่ยมอยู่บนหน้าผาก เขาคือนักรบหมายเลขหนึ่งในบรรดาข้าทาสระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าที่หลัวเฟิงซื้อมา คุ้มครองนายท่านเป็นภารกิจของพวกเราอยู่แล้ว อ่าวกู้ที่อาวุโสกว่ารีบบอก นายท่านอย่าได้พูดแบบนี้เลย เถียเถียหนานเหอรีบตอบ ไม่ต้องเกรงใจ ในอนาคตเราต้องเป็นทีมที่อยู่ด้วยกันค่อนข้างยาวนาน เมื่อไหร่ที่แยกทีมกันในวันข้างหน้า ได้ผ่านศึกร่วมเป็นร่วมตายกันมากมาย หากพวกเธอยังรอดอยู่และฉันยังรอดอยู่แล้วล่ะก็ ฉันจะช่วยปลดไมโครชิปชีวภาพที่ควบคุมพวกเธอ ให้พวกเธอเป็นอิสระอีกครั้ง หลัวเฟิงบอก อ่าวกู้ เถียหนานเหอรับฟังจนตาเป็นประกาย อิสรภาพ นี่เป็นความใฝ่ฝันของข้าทาสทุกคน แต่ภายใต้การควบคุมของไมโครชิปชีวภาพ พวกเขาไม่อาจขัดขืนคำสั่งของเจ้านายได้เลย หลัวเฟิงลอบคิด ข้าทาสไม่กล้าขัดขืน แต่ถ้ามีความหวังให้ยึดเหนี่ยว บอดี้การ์ดทั้งสองก็จะทุ่มเทมากขึ้น หลัวเฟิงเองก็ตัดสินใจไว้แล้ว รอจนวันที่ศักยภาพของทั้งสองไม่พอใช้งาน ต้องสลายทีมเมื่อไหร่ ถ้ารอดจากการได้ร่วมเป็นร่วมตายกันหลายๆครั้ง จะตอบแทนด้วยอิสรภาพที่เป็นเรื่องปกติ ใกล้จะถึงดาวคลื่นครามแล้ว ยานอวกาศจะเข้าสู่การกระโดดแล้ว ดาวคลื่นคราม ในแววตาของบอดี้การ์ดทั้งสองทั้งอ่าวกู้ เถี่ยหนานเหอ ต่างก็มีความคาดหวัง พวกเขาจะพยายามยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อคุ้มครองหลัวเฟิง เพราะถ้าหากเจ้านายตายไป พวกเขาก็จบสิ้น และยิ่งตัดขาดความหวังของอิสรภาพ ใช่ว่าเจ้านายทุกคนจะยอมให้โอกาสทาสของตัวเองให้ได้รับอิสรภาพ หลังจากผ่านขั้นตอนการกระโดดข้ามจักรวาลแล้ว ยานอวกาศก็มุ่งไปสู่ดาวสีครามดูงดงามอย่างยิ่งดวงหนึ่ง ดวงดาวดวงนี้สวยมาก เทียบจะเทียบเท่ากับดาวบ้านเกิดของเราเลย หลัวเฟิงยืนมองจากห้องควบคุม กล่าวชื่นชมดวงดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป เป็นดาวที่งดงามจริง เทพอัสนีก็เอ่ยปากชม แต่มันอัศจรรย์จริงหนอ ดาวคลื่นครามดวงนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตร และภาคภพเจ้าแคว้นที่ซ่อนอยู่ในดาวคลื่นครามนี้กลับมีเนื้อที่มากกว่าดาวทั้งดวงเป็นร้อยเท่า ภาคภพขนาดใหญ่โตแบบนี้ร่ำลือกันว่ามีนักรบระดับเจ้าแคว้นบางคนสามารถซ่อนมันไว้ได้ภายในเม็ดทรายเพียงเม็ดเดียว ทรายหนึ่งเม็ด หนึ่งภาคภพ นี่คือความอัศจรรย์ของระดับเจ้าแคว้นล่ะ หงเอ่ยปากชม ภาคภพเจ้าแคว้น อัศจรรย์อย่างยิ่ง การทดสอบนักรบรับจ้างฝึกหัดแห่งจักรวาลในครั้งนี้ ก็ได้จัดขึ้นในภาคภพเจ้าแคว้นแห่งหนึ่ง ฟิว ยานอวกาศสีน้ำเงินเข้มได้บินเข้าไปในดาวคลื่นครามอย่างรวดเร็ว จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยยี่สิบหก ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ